เรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตนะครับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีชี้แจงนะครับหลายฝ่ายเร่งเสนอข้อเสนอปมกู้เงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท มาไม่ถูกจังหวะเร็วไปไม่เหมาะสม ซึ่งเรื่องยังคงอยู่ที่คณะกรรมการนโยบายพิจารณาไม่แล้วเสร็จครับนายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเผยแพร่ข้อเสนอแนะที่เกี่ยวกับโครงการเติมเงิน หมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยมีการกล่าวอ้างว่าเป็นข้อเสนอแนะของคณะกรรมการปปช.ต่อคณะรัฐมนตรีตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สามสิบสอง ซึ่งปัจจุบันโครงการเติมเงินหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตอยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายที่จะพิจารณาแหล่งที่มาของเงินที่จะนำมาใช้ในการดำเนินโครงการซึ่งยังไม่ได้ข้อยุติต้องพิจารณาข้อเท็จจริงความเห็นหรือข้อสังเกตการของคณะกรรมการในคณะกรรมการนโยบายรวมทั้งข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่เกี่ยวข้องให้รอบคอบและรอบด้านเสียก่อนครับ
ค่ะ ตามที่คณะกรรมการกฤษฎีกานะคะให้ความเห็นเอาไว้ เมื่อคณะกรรมการนโยบายพิจารณาแล้วเสร็จ จะต้องเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอีกครั้งค่ะ หากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ ก็ยังมีกระบวนการและขั้นตอนต่างๆ ที่จะดำเนินการเสนอร่างพระราชบัญญัติกู้เงินต่อสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม แล้วก็เมื่อร่างพระราชบัญญัติกู้เงินเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ก็จะยังมีขั้นตอนนะคะของฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย จะได้ร่วมกันพิจารณารายละเอียดต่างๆของโครงการร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง หากได้รับความเห็นชอบเนี่ยจากสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภา ยังมีกระบวนการตรวจสอบค่ะความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของร่างพระราชบัญญัติเงินกู้จากศาลรัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่งด้วย
ครับ อ่า
ท้ายสุดนะคะ หากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยแล้วว่าร่างพระราชบัญญัติกู้เงินไม่ขัดหรือว่าแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ก็จะเข้าสู่การประกาศบังคับใช้กฎหมาย แล้วก็จะทำให้กระทรวงการคลังค่ะ มีอำนาจในการกู้เงินได้ เพราะว่ารัฐบาลนะคะเห็นว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยมีความสำคัญในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนครอบคลุมมากกว่า ห้าสิบ ล้านคน ที่ยังมีประชาชนอีกมากมายนะคะ ยังคงเฝ้ารอโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตอยู่ณขณะนี้เอง ซึ่งรัฐบาลก็พยายามที่จะเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่ค่ะ